สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมอ่า Mega Monster นะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้มาอัปเดตส่วนกิจกรรมใหม่กันนะครับ เดี๋ยวไปตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ Mega Monster ได้ในเพจใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผม อ่าไปดูตู้กาชาการันตีเทพกันก่อนนะฮะ ก็รอบที่แล้วตู้กาชาไม่เข้าเนาะ มันเป็นบั๊ก อ่ารอบนี้เป็น Marshadow นะครับกับ ไชนี่ เมก้า แกงก้า ก็เป็นสองโปเกมอนธาตุผีแล้วผมบอกเลยว่า damage แรงทั้งคู่นะฮะ แต่ในส่วนตัวเนี่ยผมขอเชียร์ Marshadow แล้วกัน เพราะ Marshadow เนี่ยผมลองสัมผัสมาแล้ว โห damage นี่เป็นล้านนะครับ โหดมากนะฮะ อ่าก็ลองมาสุ่มได้นะครับ เตรียมเพชรไว้สัก สองหมื่นนะครับ มันก็จะออกประมาณรอบที่แปดเนาะ แต่ถ้าใครโชคดีนะครับ ก็จะได้รอบที่หก รอบที่เจ็ด ใครโชคร้ายก็อาจจะหลุดไป รอบเก้า รอบสิบเลยนะครับผมตรงนี้ อ่ะอย่างผมเองเนี่ยผมมีอยู่ สี่หมื่นสองพัน แน่นอนครับ ผมมาสุ่ม Marshadow แน่นอนนะฮะ เออ อ่ะโอเค ส่วนส่วน ไชนี่ เมกา แกงก้า ผมเล่นอยู่แต่ว่ามีแค่สี่ดาว แต่ Marshadow ผมหกดาวแล้วนะฮะ ก็ทำเจ็ดดาวแปดดาวกันต่อไปนะครับผม อ่ะเราไปดูกิจกรรมถัดไปกันนะครับ ก็จะเป็นกิจด้านบนนะครับ จะเป็น Carnival Festival นะ กิจกรรมนี้ก็จะมีให้เราทำห้าวันครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับ ลง dungeon ตามจำนวนที่กำหนดนะฮะ เริ่มต้นจาก ห้าสิบ ครั้งนะฮะ หนุนไล่ไปถึงนู่นเลยหลายหลักร้อยเลยนะครับ สองร้อยอย่างเงี้ยฮะ สามสี่ร้อยอย่างเงี้ยเก้าร้อยนะ อืม สุดท้าย เก้าร้อย ก็หลักๆก็จะได้เป็นพวกเพชรนะฮะ แล้วก็ได้เป็นดาวมา ซึ่งดาวตัวเนี้ยเปิดรับของเนี่ยได้อย่างดีเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Common Shard นะครับ Legendary Universal Shard อะไรประมาณนี้ ซึ่ง Legendary เนี่ยผมสะสมได้ สามสี่ร้อย อันแล้ว เดี๋ยว มาทำสิบสอง ดาวนะครับ ระดับ S บวกกันอีกทีนึงนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมี Elite Stage ก็คือด่านระดับยากด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบ ครั้งนะ จนถึง สองร้อย ครั้งก็จะได้ของรางวัลตามนี้เช่นกันนะครับ ส่วนวันที่ สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆก็จะมีพวกลง Dispatch Quest นะฮะ ก็ได้รับของตามนี้เลยนะฮะ คือการที่เราลงเล่นไม่พอเนาะ มันก็ได้แค่ของ มันจะได้ของกลับคืนมาครับ นี่ครับ Hero Upgrade ก็คือการอัปเกรดโปเกมอน การใช้จ่ายทองก็ได้ของรางวัลกลับคืนมาเช่นกัน คือมันเป็นกิจกรรม ห้า วันที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ คือนอกจากที่เราจะอัปเกรดโปเกมอนทำภารกิจทำ quest นู่นนั่น มันก็ได้ของรางวัลตอบแทนด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีไง แต่ใน ห้า วันเนี้ยทุกคนจะได้ของกลับคืนมาค่อนข้างคุ้มค่านะครับ อ่ะก็ลองมาทำกันดูนะครับ วันที่สามก็จะมีพวกลง arena นะครับทำ quest ทำอะไรตามจำนวนครั้งที่กำหนดอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองมาทำกันดูได้ มันเป็น quest ที่เราทำกันทุกวันอยู่แล้ว แต่แค่ไม่ได้ของ แต่ว่าเราเนี่ยจะได้ของแค่นั้นเองนะครับ ก็เก็บให้ได้เยอะๆนะ นี่ครับ Challenge Task อ่า นี่ครับสี่นะครับ ใช้จ่ายทองอะไรเงี้ยครับ ก็ไล่ดูเอา ได้ของตามนี้เลย นะครับ จนถึงวันที่ห้า กิจกรรมนะครับ เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันเลยนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเรามานะครับ ลองดูนะครับ ลองทำเล่นกันดูนะครับ ก็ผมจะ ใช้วิธีนะครับ กวาดล้างแล้วกันนะครับ ผ่านด่านผจญภัยเนาะ เพราะว่าผมจะต้องใช้พลังกายอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองกวาดล้างแล้วก็จะมารับรางวัลให้ดูกันนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ กวาดล้างไปเลย ผมตั้งไว้ห้าสิบครั้งอยู่แล้วด้วยนะฮะ อ่ะดูนะครับ รับไป อ่ะแล้วเราก็ไปรับของรางวัลนะครับ เนี่ยแค่นี้เอง อ่า แล้วก็ลองไปเปิดที่กระเป๋าดูนะฮะ ผมมีกระเป๋าใช่ไหม ผมก็ได้ของมาบางส่วนแหละ เดี๋ยวเรามาเปิดที่กระเป๋าดูนะครับ ว่าได้อะไรนี่ครับ เป็นรูปดาวเนาะ เปิดให้ดู ปึ้ง เห็นไหมครับ Legendary กับ Common Shard รวมกันเนี่ยห้าสิบสองชิ้นเลยนะ โคตรเยอะเลยนะครับ อ่ะ ก็ลองดูกันได้นะครับ ถัดไปนะครับ ภารกิจกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นยิม pass นะครับ เวลาเราลง pass ลงยิมอะไรเงี้ย เราก็มารับของรางวัลตอบแทนได้จากตรงนี้เหมือนกัน เนาะ ตรงนี้นะ ต่อมานะครับ ก็สำหรับ Community นะครับ Official นะครับ ก็รับโปเกมอนฟรีไป พาวเกีย S บวกสี่ดาวนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโปเกมอน S บวกใช้ก็มารับฟรีได้จากตรงนี้นะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็น Time Limit Event แต่ว่าก่อนอื่นผมต้องใช้พลังกายก่อน เพราะว่ามันจะมีภารกิจแจกพลังกายด้วยนะ ใช้สักสามสี่รอบแล้วกันนะฮะ จัดไปนะฮะ เออ อ่ะ ไปเข้าสู่กิจกรรม ก็อย่ามาเริ่มกันที่แพ็กก่อนแล้วกันเนาะ ว่ามันมีเพชรมีอะไรบ้างนะครับ มีแจกเยอะไหม มีเทพเข้ากี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่ครับ Mid Autumn Login นะฮะ ก็แจกเลยนะ แค่เราล็อกอินเฉยๆ ตามจำนวนที่มันกำหนดก็แค่นั้นเอง ตามวันตามเวลา หลักๆก็จะเป็นพวกเพชรนะครับ ตั๋วกาชาต่างๆ ก็ไล่ไปถึงนู่นเลย เจ็ด วันนะฮะ Mid Autumn Login นะครับ อ่า รับไปนะครับ นี่คืออันแรกเนาะ แล้วก็มี อ่า Sale Pack ข้างล่างเนาะ Sale Pack ตรงนี้แจก ห้าร้อย นะ รับไปเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ Special วี ไอ พี ก็อีก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน เนาะ รับไปเลยนะครับ Ditto Sale ห้าร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ Metamon S บวก อ่ะ แล้วก็ตรงนี้กิจ Origin Mew ว่ายังอยู่นะฮะ อยู่เป็นรอบที่สองติดต่อกัน แจกไปก่อน ร้อย เพชร เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ Shiny Mega Bangilas อีก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย รับไปเลย ต่อมาครับ Shiny Mega Cernite นะครับ อีก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันแปดร้อย รับไปเลย เฮ้ย มี Necrozma ด้วยนะครับ Necrozma แวบมาหาอีกแล้ว อ่ะ หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะ อืม แล้วก็จะมี Ultimate Prism นะเป็นอาวุธของ Necrozma นะครับ แจกอีก ห้าร้อย เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ รับไปเลยหน่อๆนะฮะ แล้วก็มี Rune Shaper Pack นะครับ ข้างล่างเนาะ อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีนะ ให้กับ Necrozma Rune Shaper Pack อีก ห้าร้อย ครับ แจม สองพันเก้าร้อย นะ แล้วก็ Town Pack หนึ่งร้อย เป็น สามพัน อ่ะ หลักๆ แล้วก็มี Elite Exchange Knuckle Exchange นะครับ หน้าต่างนี้ก็รับเพชรไป สามพัน นะครับผม ต่อมาข้างล่างนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไร แถวล่างเลย เดี๋ยวใช้พลังกายอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันมี value pack แจกพลังกายอีกแล้ว ต้องใช้กันนิดนึง อ่ะต่อนะครับ ยังมีภารกิจ อ่ะนี่เป็นภารกิจไหว้พระจันทร์เต็มดวง ก็รับไอเทมก่อนละกันนะครับ นี่ผมรับ blessing ก่อน มันเป็นการทำภารกิจในเกมแหละ เราก็จะได้สิทธิ์ในการขอพร ก็แค่นั้นเอง ตอนนี้ผมมีสิทธิ์ในการขอพรอยู่ หก ครั้ง นะครับ จากการทำภารกิจต่างๆที่ทำแต่ละวันนะ ก็เราจะกดอวยพรกันละกัน ดูซิมันจะออกเป็นไหน เหมือน เซียมซีเลย คล้ายๆ เซียมซีนะ เปิดครบห้ามันถึงจะไปถัดไปเลยปะ อ่ะโอเคกดไปเถอะผมก็กดไปก่อน เฮ้ยมันได้อะไรสักอย่างนึงนะครับ มันเป็นเหรียญแรกนะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ อ่ะอีกสองครั้งนะครับ แลกไปเลย อ่าได้แผงแผงทองแผ่นทองสักอย่างนึงนะ โอเคหมดเกลี้ยงนะ ประมาณนี้ อ่ะที่เหลือก็ไปลุยอย่างอื่นกันต่อ ถัดไปก็เป็นพวกวงล้อนะครับ วงล้อเพชรนะครับผม แล้วก็เป็นพวกอ่าพาสนะครับ อ่ะวงล้อมิโอริจินใช้นี่เมกาบันกิลาใช้นี่เมกาเซอร์ไนท์นะครับผมตรงนี้ ต่อมาเป็น value pack นะครับอ่ะแพ็กแจกเพชรอีกแล้วตรงนี้ สองร้อย เนาะ รับไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรคอซ่าโอ้ เป็น สามร้อย แล้วนะเพาเกียเป็น สี่ร้อย เลจีกัสหนึ่งร้อย เป็น ห้าร้อย นะครับเกตติน่าอีก หนึ่งร้อย เป็น หกร้อย นะครับ มานาฟี่อีก หนึ่งร้อย เป็น เจ็ดร้อย นะครับผม อ่าเจ็ดร้อย ครับดาร์กไลท์หนึ่งร้อย เป็น แปดร้อย นะครับผม ลากมาครับตรงนี้อีก หนึ่งร้อย นะครับ เป็น เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่าแจ่ม พันสอง โอ้เยอะอยู่นะ แจก สี่พันสองร้อย นะ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ subscribe ต้องบันโซนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ